ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน หากคุณมีความฝันทำมันให้สำเร็จ ปนแมง โคตรเพาะ ดังชิบหาย และนี่ความรู้สึกว่าพ่อปลุกคุณ โอ้ยพ่อทำอะไรเนี่ย
ได้เวลาตื่นแล้ว
แล้วทำไมผมต้องตื่นล่ะฮะ
ไม่รู้แต่แกต้องตื่น
แต่ผมไม่มีเรียนวันนี้
ไม่มีเรียนก็ต้องตื่นโปเกมอนโก
โอ้โห จับโปเกมอนเหรอ เอานู่นก็จับ นั่นก็จับ เชี่ย ทุกคนแม่งติดโปเกมอนกันหมดเลยวะ
นั่นสิมันไม่มีเหตุผลเลย
นายอยู่สีฟ้าหรือสีแดงอะสีแดงกูอยู่สีฟ้า ที่รักมาหาฉันไหม
ขอโทษนะที่รักตอนนี้ผมไปไม่ได้อะผมกำลังติดจับโปเกมอนอยู่
แต่ฉันมีแบตสำรองให้ยืมนะ
คนนี้แหละแม่ของลูกเลย
รอช้าอยู่ทำไมอะจีบเธอเลยดิเพื่อน
ใจเย็น เธอกำลังคุยโทรศัพท์อยู่นะ
เฮ้ยเธอมองมาที่นายอะ
ไม่อะฉันทำไม่ได้
นายลืมไปแล้วเหรอว่านายทำอะไรได้เออใช่ใช่ เสร็จฉันแน่
อีเนี่ย ทำบ้าอะไรเนี่ย
กูเผ็ดแล้ว
และนี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณปลอดภัยเมื่อคุณเจอตำรวจ
จะทำอะไรกูถ่ายไว้หมดอะ เอ้าตำรวจมากูทำอะไรผิดไหมเนี่ย ว่าไงพ่อหนุ่มผิวคล้ำดื่มแล้วขับหรือเปล่าในเราน่ะเปล่าครับหรือว่าเสพ
ไม่อะครับ
ไม่เหรองั้นพอดีเลยฉันมีของเหลือจากมื้อกลางวันอันนี้ถือนี่ไว้ อ่ะอันนี้ขวดนึง อันนี้ด้วยฉันให้นายเลย6ป๋อง ส่วนอันนี้เอาไว้เสพนะเนี่ย แพ็คใส่ถุงอย่างดียี่ห้อไนซ์ ที่แปลว่าดีแล้วมันเกี่ยวอะไรกันฮะ อ่ะถือไว้ใช้งานเสร็จแล้ว เกิดเหตุมีคนทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่ถนนสาย42โอเคดีใจที่ได้เจอนะครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่แสนวิเศษสำหรับคุณขอบคุณอีกครั้งเที่ยวคุกให้สนุกล่ะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
และนี่คือวิธีการลื่นไหลเมื่อคุณเข้าไปขัดจังหวะปาร์ตี้
ถึงแล้วพวกลุยกันเลย เย้ อะ อะไร เราก็เนียนเต้นตามสิครับไปดิฮะ จะมาแจมด้วยใช่ไหมจัดไปเด้ ถอด
และนี่คือความรู้สึกเมื่อคุณเติมน้ำปิ่มแก้วและรั้นที่จะถือมันไป
โอ้โห โอ้โหพอดีเลยว่ะเกือบล้นน่ะ ต้องค่อยๆถือโอเคค่อยๆระวังระวัง
โอ้ โห กูต้องมานั่งเช็ดอีก เมื่อแม่สอนวิธีการจีบสาว
แม่ว่าคนนั้นน่ารักไหม
เธอคนนั้นเหรอ โคตรน่ารักเลย พร้อมจะเย็ดเธอหรือยัง
อะไรนะ เข้าไปคุยกับเธอสิ ไม่อะเธอคงจะมีแฟนแล้วแหละ
โอ้อย่าพูดอะไรที่คิดไปเองอย่างนั้น เข้าไปคุยกับเธอ ไปเร็วเข้าไปคุยกับเธอ
โอเคโอเค
สวัสดีครับผมจะบอกคุณว่าคุณน่ารักโคตรๆเลย
โอ้ขอบคุณนะ
คุณมีแฟนหรือยังอะ
เย็ดเธอเลยเย็ดเธอ
ยังไม่มีน่ะ งั้นอะไรเหรอ เดี๋ยวเราไปหาร้านกาแฟนั่งคุยกัน เชี่ย
บอกให้เย็ดเธอไงเย็ด
คุณโอเคไหม เดี๋ยวผมกลับมานะ นี่แม่ทำบ้าอะไรอ่ะ ลูกไม่ร้อนแรงเหมือนพ่อเลย ว่าไงนะ
หัดใช้การไอ้นี่ให้มันไวๆหน่อย
โอ้
พระเจ้า
เข้าใจแล้ว ขอบคุณครับแม่ และนี่คือความรู้สึกอายเมื่อคุณอยู่กับแฟนแล้วเข้าห้องน้ำเสียงดัง
อุ๊ยรู้สึกท้องเริ่มไม่ดี ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเลยที่รัก ตรงไปทางขวานี่เลยโอเคเดี๋ยวผมมานะ โอ้โหไม่ไหวจะลาดแล้ว ค่อยๆค่อยๆค่อยๆปล่อย โอ้ช้าๆเบาๆเบาๆโอ้ย ฮะ เบาๆที่กูอายเขา ต้องทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับมาแบบนิ่งๆ ที่รักไม่ต้องพูด ไม่ต้อง